ทันทุกความเคลื่อนไหว
ทุกประเด็นที่เป็นข่าว
ใน
เกาะติดข่าวรอบสัปดาห์กับสาวพีอาร์ศาลปกครอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยค่ะกับรายการเกาะติดข่าวรอบสัปดาห์กับสาวพีอาร์ศาลปกครอง รายการที่จะนำข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองมาเล่าสู่กันฟังค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 มิถุนายน 2564 มีข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับศาลปกครองที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งประเทศไทยได้เข้ายื่นหนังสือต่อเลขาธิการสำนักงานศาลปกครองเพื่อขอให้เสนอคำร้องขอพิจารณาคดีโฮปเวลใหม่ต่อที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยว่ามติที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดครั้งที่ 18/2555 เรื่องเกี่ยวกับระยะเวลาและการนับอายุความการฟ้องคดีที่ศาลปกครองนำมาใช้อ้างอิงในคดีสัญญาสัมปทานโครงการโฮปเวลเข้าข่ายเป็นการขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญทางสหภาพจึงมายื่นหนังสือเพื่อขอให้ศาลปกครองนำคดีนี้กลับมาพิจารณาใหม่ค่ะ
ซึ่งกรณีนี้นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้เปิดเผยต่อสื่อมวลชนเกี่ยวกับการขอรื้อฟื้นคดีโฮปเวลใหม่ว่าขณะนี้คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดกรณีโฮปเวลอยู่ระหว่างสรุปข้อเท็จจริงและรายละเอียดต่างๆเพื่อเตรียมความพร้อมและกำหนดทิศทางก่อนยื่นคำร้องขอรื้อฟื้นคดีโฮปเวลต่อศาลปกครองกลางด้วยค่ะ ซึ่งคาดว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยจะเข้ายื่นคำร้องดังกล่าวต่อศาลปกครองกลางในเร็วๆนี้ค่ะ
และปิดท้ายสัปดาห์นี้กับข่าวสืบเนื่องจากคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด กรณีที่ศาลได้พิพากษาให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลชำระเงินชดเชยค่าเสียหายจากการผิดสัญญาจ้างให้บริการระบบลอตเตอรี่ออนไลน์ให้แก่บริษัทล็อกเล่จีเทคจำกัดเป็นจำนวนเงินกว่า 1,600 ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยนั้น มีรายงานข่าวระบุว่าบริษัทล็อกเล่ได้รับหนังสืออย่างเป็นทางการจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเรียบร้อยแล้วซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนของการเจรจาต่อรองเรื่องการชำระเงินค่าชดเชยตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดดังกล่าวค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวคราวความเคลื่อนไหวของศาลปกครองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ